สวัสดีครับ วันนี้มามาดูกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมทองนะครับ ปลูกช่วง เมษา นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ ตอนนี้เริ่ม โผล่หัวปีออกมาแล้วนะครับ เห็นใบสั้นขึ้นมาแสดงว่า น่าจะเป็นหัวปีนะครับ ถ้ามีใบสั้นขึ้นมานะครับ นี่เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ก็มีลูก นะครับ ลูกก็โตแล้วนะครับ ลูกต้นโตก็มีนะครับ ต้นเล็ก เกิดขึ้นมาอีก หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับหก หกหน่อนะครับ เจ็ดนะครับ โอ้โห ต้นนี้สมบูรณ์มากนะครับ เจ็ดหน่อนะครับ ก็ปลูกไว้สองต้นนะครับ ไว้สองต้นนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ นี่ครับกล้วยหอมทอง ก็อนาคตอาจจะได้ขยายพันธุ์ นะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งก็ ลูกโตแล้วนะครับนี่ ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ ห้านะครับห้าต้นนะครับ เท่าขาแล้ว หกเจ็ดโอ้โหต้นนี้เจ็ดหน่อนะครับ นี่ครับ ต้นแรกนะครับ ต้นใหญ่นี้ก็ถอดปีพร้อมกันนะครับ ถอดปีนะครับ พร้อมกันกับถอดรวงข้าวเลยครับ ตอนนี้ข้าว ข้าวถอก ข้าวถอกกัน ข้าวถอดรวงเร็วนะครับ ก็ถอกแล้วถอดแล้วนะครับ นี่เลยครับ หัวปีไหนหัวปีโชว์ตัวหน่อยครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นี่แหละ นะครับพอมีใบสั้นๆออกมานะครับ นี่ครับ ปลูกไว้สองต้นนะครับ ก็อยู่ในสวนหลังบ้านนะครับ นี่เลยครับ ต้นสวยมากครับ ก็ไปดูในคลิปนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องตัดใบทิ้งนะครับ ให้มันหลุดกาบก่อน ครับก็ไม่รู้นะครับ ก็ตัดทิ้งหมดเลยครับ ใบข้างล่างนี่ ถ้าตัดใบทิ้งนะครับ ต้นมันจะสูงเกินนะครับเขาบอกอย่างนี้ ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าสูงนะครับนี่ ถือว่าสูงนะครับนี่ครับ คาดว่าถอดออกมาแล้วหัวปีครับ นี่ครับ น่าจะเป็นหัวปีแน่นอนครับนี่ นี่ครับ กล้วยหอมทองนะครับ นี่ครับอนาคตก็จะได้ทำเป็นสวนกล้วยนะครับชัก สองสามร้อยต้นนะครับ นี่ครับข้างล่างก็มีหญ้า นะครับ หญ้าให้ หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ ครับจุดที่ยืนก็เป็น มันนะครับ ปลูกไว้กิน นะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ พามาดูต้นกล้วยนะครับกล้วยหอมทองนะครับปลูก ประมาณ หกเจ็ดเดือนได้มั้งครับนี่ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องของเราด้วยนะครับ นี่นะครับ ถือว่า ต้นกล้วยก็ถือว่าสวยนะครับ ใครมีข้อคิดเห็นหรือ ข้อท้วงติงอยากจะแนะนำก็แนะนำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ